สบายดีพี่น้องหมดทุกคู่ทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้ไปทำธุระมากับมาฮอดห้องพี่น้องเลย สิมารีวิวพี่น้องเลย สิมารีวิวของกินเด้อพี่น้องเด้อ มักม่วงนี่ซื้อมา2 โลกะ บ่เต้เพิ่นให้อัน อ้ายฮักเพิ่น มักม่วงประมาณ4หมากเลยพี่น้องเอ้ย กับให้ แม่ฮักเพิ่นกับอ้ายฮักเพิ่น เหลือสองหมากซื้อมะม่วง2 โลยังสองหมาก โลหนึ่ง10,000เอามีดมากุ้งอันนั้นน่ะลอกมาสิลอก เออลอกไปให้อีพ่อกินกับข้าวนี่
เรากินแล้วเฮานี่ซื้อมาให้
เออมา มะม่วงนี่ ซื้อมาใส่
เฮาก็ซื้อ 4 โลเออ2 โลเฮาไปตลาด ไปซื้อสิหวานไหน
หวานอยู่บ่
โลนึง6,000 กีบ
ช่ำบ่ของปลาซื้อมาสุก่อนนะ หรือหวานกว่า
กลัวแหล้ว
บอกเออเอาเข้าตู้ไว้ให้แล้วเอาซะ เข้าตู้ไว้ให้แล้วมะกล้วยนี่เด้ มาซื้อมะกล้วยมาหวีหนึ่งพี่น้องเลย เราจมว่าซื้อมะกล้วยมาให้พ่อเด้อ เอากุ้งเอาไปปาไว้อยู่ห้องแล้ว หวีหนึ่ง5,000 กีบเป็นเงินบาทแต่ประมาณหม่อง4 บาทนี่แหละพี่น้อง ซื้อมะนาวโลหนึ่งมะนาวโลหนึ่งโล20,000ซื้อมาไว้เลยกุ้ง เป็นเงินบาทก็70 บาท ซื้อปลาส้มพี่น้องมันก็30,000เงินกีบเป็นเงิน ไทยก็ ประมาณ90 บาทเป็นเงินไทย90 บาทพี่น้อง ซื้อปลาหมึก2 โลว่าจะมาเห็ดผัดกะเพรานะ โอ้น้ำนี่พี่น้อง
เป็นโตเลยบ่น่ะ
สองโตสองโต
โลนึงเท่าไหร่นะป้า
อันนี้หา40,000พี่น้องปลาหมึกสองโตนี่สำโตละ20,000หมึกไข่ เอาไว้มาเห็ดผัดกะเพราเทน้ำออกนะกุ้ง ไว้เห็ดผัดกะเพราสุพอกินพี่น้องเลย40,000เพิ่งโล นี่2 โลพี่น้องหอย หอยหยังอะนะหอยคาย โล25,000กะ25,000 50,000 2 โล 50,000ก็เป็นเงินไทยประมาณ100 กว่าบาท เนี่ย ประมาณ120 บาท120 ปลายบาท
สบายดีพี่น้องสบายดี
ซื้อสิ้นแห้งมัดหนึ่งมัดหนึ่ง20,000มาไว้กินพี่น้อง20,000เป็นเงินไทยก็ประมาณ4 บาท
โอ้เจ็บหลังขอโทษนะพี่น้องเจ็บหลัง
อันนี้ก็ 5,000
นั่งแบบนี้
เป็นเงินไทยก็ประมาณ4 บาทตัวนี้มันบ่เฮ้ย
อะไรนี่
บ่แม่น4 บาทเนาะอันนี้เนาะบ่แม่นได้นี่20,000นี่
20,000 80 บาท80
10
บาท
5,000ได้
5,000ก็20 บาทไลโล20 บาทมันนี่5,000
20 บาทเนาะราย
20 บาท
20 บาทนี่พี่น้องเอ้ย นี่ก็
80 บาทหรือ70 บาทประมาณนี้
70
เออ
70 บาท
20,000
70 บาท ผักหอมนี่สี่มัด 5,000พี่น้อง
20 บาทพี่น้อง
20 บาท
ตอนซื้อกิน
โอ้ยบอกเต้เต้เพิ่น บอกเป็นเงินบาทเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้
มันเก่งเงินบาทบ่
10,000ของซื้อมาไว้แกงพี่น้องเฮ็ดขาว
40 บาท40 บาท20 บาทบวก20 บาท
ซื้อมะเขือ 5,000พี่น้อง
20 บาทนะครับพี่น้อง เฮ็ดยังไงตัวนี้เฮ็ดอันนี้
เครื่องแกงนี่ก็5,000บอกเจ้าเป็นคนซื้อ
20บาท นะ20 บาท
โอ้เพิ่นเป็นคนจ่ายตลาดมื้อนี้พี่น้องเลยบอกเต้เต้นะ
จ่ายเงินแล้วนี่พี่น้อง
นี่เป็นของ มีหยังเนี่ย
เนี่ย
อันนี้เพิ่นซื้อขัวมีเพิ่นกินแหละพี่น้องเอ้ยหมดเหลือแต่ผัก
ยิ้วเข่าพี่น้องเลยหลอกกับหลอกมือ
หิวข้าว ซื้อผักนางตู่พี่น้อง 2,000 กีบ
2 บาท2 บาท
10 บาท
เออ10 บาท
น้ำยานางนี่ สองถุงนี่3,000นี่10 บาท3,000
10 บาท
10 บาท 3,000อันนี้บ่ฮอด10 บาทนี่นะเก่งกับ8 บาทหรือ7 บาทผักนางตู่ เข้าตู้ไว้ มีหยังอีกเลย
ขนมให้เนาะ
โอ้ของหวานให้พ่อแอพี่น้องเลย
มาฝากตะพุ่ง
นี่
ดู
เอาเพิ่นกินอันนั้นแล้ว
ระว่าง
อันนั้นอีหยังเลยเขาเอิ้นข้าวต้มตัดพี่น้อง
เขา ตัดใส่มะพร้าว
ซื้อมา ถ้าอยากก็กินกินนำกันพ่อแออยากก็กินพี่น้อง
ตัดพี่น้อง
ถ้าเพิ่นอยากมีสองถุงนี่10,000นี่พี่น้อง ถุงหนึ่ง5,000 10,000ก็เป็นเงินบาทกะ
40 บาท
40 บาท
บวก20 บาทบวก20 บาท
กระดูกนี่โลครึ่งพี่น้อง เพิ่นขายให้ปกติขายโลนึง50เพิ่นขายโลนึง40ให้ ลด10,000เนาะเพิ่นขายให้ ห้านหมู่พี่น้องเอาไปอุดหนุนเพิ่น เพิ่นมีแต่เอานำ60,000นี่ปกติเพิ่นขายโลนึง50ครึ่งโลนึงก็25,000เนาะก็เป็น เท่าไหร่เฮ้ย75นาทีอันนี้เพิ่นเอานำแต่60พี่น้องลดให้15,000คืออัน ซี้นหมูนี่ก็2 โลครึ่งนี่พี่น้อง ซี้นหมูนี่2 โลครึ่งเพิ่นขายโลนึง60เพิ่นก็ลดโลนึง50ให้พี่น้อง
ซื้อเมียนพี่น้อง
ก็ 2 โล 3 ขีดก็เป็นเงินก็115,000เพิ่นก็ ลดให้แล้วแล้วเพิ่นมาลดให้อีก5,000อีกพี่น้อง ร้านหมู่พี่น้องซื้อกับเพิ่นมันถูกแน่อุดหนุนซอยเพิ่น
บัดนี้ของเต้ๆนะพี่น้อง <laughs>
เมนูแปลก
เมนูแปลกพี่น้องนี่มื้ออื่นจะรีบรอเบิ่งพี่น้อง <laughs> รอติดตามเบิ่ง ตัวนี้หลายมื้อแล้วพี่น้อง
ก็ให้ก็
เขาสิ ใส่ตู้เมียนมื้อพี่น้อง
เอาจารย์ม
มาลุ้นกันพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยใหญ่กว่าหมู่
แม่นหยังเนาะคืองูเหลือมนะพี่น้องเนาะ
เหลือๆพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งเท่านี้พี่น้อง
คืองู
คล้ายๆกับซีนอันนั้นเนาะ
ไกลสิ
คล้ายกับซีนไก่
รอติดตามพี่น้องรอติดตามเบิ่งว่ามันแม่นหยัง
เราติดตามมืออื่นบ่เฮ้ย
แม่น บ่เคย
กับมันเนี่ย
กับบ่เคยกินพี่น้องเอ้ยบ่เคยกินกับบ่เคยนะ แล้วจะ
เปิดกระเป๋ามันแม่นหยังเลยพี่น้องเด้อ มีอะนะ กับมื้อนี้ไปแล่นเรื่องนี่แหละพี่น้องบัตรประชาชนของบ่าวเต้นี่แหละพี่น้อง แล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อแล้วแล้วไปเอามาแล้ว
ฟ้า
แล้วแล้วพี่น้องนี่บัตรประชาชน คือว่าแล้วแล้วไปไสก็สบายพี่น้องบัตรนี่นะคนผู้นี้นะ
บ่เขาบ่เป็นต่างด้าว
เอาโซมดูหัวหน้า โซม
นี่พี่น้อง
เป็นอะไรดีใจแล้วมีบัตรประชาชนเป็นของตัวเอง
ดีใจอยู่
ดีใจเหรอ
ดีใจ
เพราะว่าตะกี้อัน
บ่ได้มีหยังเลยพี่น้อง
เพิ่นบ่มีอันบัตร
แม่ก็บอกเอื้อยก็บอกให้เฮ็ดแม่ก็ให้เฮ็ดแต่ก็บ่มีเวลาพี่น้อง
บัดนี้มาอยู่ได้ลูกได้เมียแล้วเมีย อันนี้ก็อ้นคุ้มเลยพี่น้องเฮ็ดโลดเฮ็ดโลดจึงได้เฮ็ดเนี่ย
อืมแม่ไปสบาย
คันบ่น่ะก็คือสิบ่ได้เฮ็ด
เอาเข้าหยังก็ได้พี่น้องสบายเอาอันยื่นเลยเราบ่ใช้อัน
ได้แล้วพี่น้องสบายแล้ว ได้มาแล้วนี่โทรศัพท์โอนกลับไปมาแล้วเสร็จไปภารกิจเนาะแล้วก็ไปสั่งนาซิ่ง
กินก็ได้พี่น้อง
ลบซิ่งน่ะก็ได้แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องคือมื้อนี้มาส่งบ่ทันมื้อละว่าเราโทรมา
นั่นแหละ
มื้ออื่นเพิ่นสิมาส่งพี่น้องลบข้างนะ แล้วก็สิอัน โทรศัพท์ก็ได้แล้วบัตรประชาชนก็ได้แล้วยังที่ยังพันได้คือ
เล็ก
โทรศัพท์
กับเล็กเนาะ
โทรศัพท์อีพอกับเล็กพี่น้องเอ้ยนี่แหละสิไปแต่ละมื้อนี่พี่น้องวนก็ได้
เข้าสวนวนเวียนอยู่พี่น้องเอ้ย
เข้าสวรรค์วนเวียนอยู่
แต่ละมื้อก็ฮอดค่ำ
ยังเล็กสิไปสั่งเล็กมา เลยไป ข้าวต้มตัดพี่น้อง
ครับแซ่บเนาะ
อีแม่ได้มักเลยนะ
มักเลยแม่ฮะ อีพ่อเราก็มักคือกัน นี่พี่น้องข้าวต้มตัดเขาเอิ้น มันจะขาวเนาะ มันจะขาวโพดพี่น้องมันคือกล่องลัง
ใส่สีมันหวานและแซ่บ
อยากมาพี่น้องมันจะขาวมันเป็นอะไรเนาะ อ่ะจะขาวโพดเลย
เอาแห้งเนาะ
ขาวนำมะพร้าวอะไร
ขาว
บ่นั่นปานใดปรับได้ปรับได้
ขาวมันจางเป็นน้ำกล้องนี่แหละโทรศัพท์กับพี่น้องเอ้ย
ใส่เออใส่หมดเลย
ซื้อมา ซื้อมากับมันน่ะนะ บ่คักแบบนี้แหละมันกล้องหน้ามันอยากลายๆบ่อยากได้เนาะปานใดเนาะเต้ๆเนาะ
แม่นแจ้งแฮงโพด
บ่อยากได้พี่น้องเอ้ยกลับว่าสิเข้าไปกับไอ้เต้มื้ออื่นสิไปอะนะ
ลาย
กินบ่กุ้ง
อืมเฮาบ่มักกลัวเฮาเด้
เราส่งมันทำประกอบ
เอาให้พ่อ เอาไปแช่ ครับพี่น้อง มื้ออื่นสิได้เข้าอยู่บ่สวรรค์น่ะ
คือสิหมดแล้วเวียกเฮา
ย่านเข้าไปเอาโทรศัพท์อีพ่อนะ คันเข้าเฮ้ย กับสิไปลมสแปง สิถามสแปงพี่น้องว่าเหล็กเพิ่นน่ะซื้ออยู่ไส เหล็กเส้นหั้นนะพี่น้อง ก็สิไปลมกับสแปงตื่มอีก คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
สบายดีพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดี